เปิดลงทะเบียนให้เหยื่อมิจฉาชีพขอรับเงินคืนครับ เป็นข่าวจริงไหมสตังไปตามข่าวมาให้แล้วนะครับ มีคุณผู้ชมแชร์มานะครับว่าตอนนี้เนี่ยทางปปงเนี่ยเขาเปิดให้ลงทะเบียนนะ ใครที่เป็นเหยื่อมิจฉาชีพโดนหลอกเงินไปเนี่ยตอนนี้เขาให้คุณเนี่ยรับเงินคืนได้แล้วนะครับ แต่ว่าต้องไปที่เพจ Fighting Dangers Online นะครับ ซึ่งสตางค์ก็ไปเช็คมาแล้วว่ามันเป็นเพจเรื่องจริงไหม ล่าสุดเนี่ยทางสำนักงานปปงนะครับ ก็ยืนยันนะว่า Facebook ของเพจ Fighting Dangers Online เนี่ยเป็นเพจปลอม และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางราชการแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นคุณผู้ชมอย่าไปข้องเกี่ยวกับเพจนี้เด็ดขาดเป็นเพจปลอมนะครับ ดูสิมิจฉาชีพมันฉลาดเนาะ มันรู้ว่าคนที่โดนหลอกเงินเนี่ยอยากได้เงินคืน และมันก็แกล้งนะครับ เปิดเพจมาเพื่อให้คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยลงทะเบียนขอรับเงินคืน ซึ่งมันก็จะหลอกอีกครั้งนะครับ โอ้โห ยุคนี้น่ากลัวมากนะครับ ช่องสตางค์มีเดียเนี่ยเป็นอะไรที่ต่อต้านจากมิจฉาชีพมาก ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากโดนหลอกอยากดูแต่ข่าวจริงนะครับ ให้กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวจริงให้คุณถึงหน้าจอ YouTube แล้วเจอกันข่าวต่อไปครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ